คำศัพท์ A2 คำแรกนะคะก็คือ gültig gültig เป็น adjective นะคะ มันก็ตามด้วย verb sein เนาะ ก็จะกลายเป็น gültig sein gültig sein แปลว่ามีผลบังคับใช้ใช้ได้ หรือถูกต้อง ก็จะผันได้ดังนี้นะคะ ist gültig war gültig ist gültig gewesen ตัวอย่างนะคะ Der Pass ist nicht mehr gültig. Der Pass ก็คือหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเนี่ยแหละค่ะ ist nicht mehr gültig ก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ หรือตัวอย่างที่สองนะคะ Ist dein Personalausweis noch gültig oder schon abgelaufen? ตรงนี้นะคะ Dein Personalausweis ก็คือบัตรประจำตัวของคุณ หรือบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ย ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าหมดอายุไปแล้วหรอ Abgelaufen ตรงนี้นะคะ แปลว่าหมดอายุไปแล้วเนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็น adjective อีกแล้วค่ะ Günstig günstig ตรงนี้นะคะ มันมีสองความหมายนะ ความหมายที่หนึ่งเนี่ย แปลว่าถูก ราคาถูก ความหมายที่สองนะคะ แปลว่า ดี เหมาะสมดี หรือเห็นด้วยก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ In diesem Laden gibt es immer günstige Angebote. In diesem Laden ก็แปลว่าในร้านแห่งนี้ gibt es ก็แปลว่ามี immer günstige Angebote มีข้อเสนอที่ดีๆเสมอเลย มีข้อเสนอที่เหมาะสมดีๆเสมอเลยนะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Ich suche ein günstiges Sofa. Ich ก็แปลว่าฉันใช่ไหมคะ Suche ก็มาจาก suchen ที่แปลว่า มองหาค้นหา ein günstiges Sofa โซฟาตัวที่ราคาถูกอันนึง ฉันกำลังมองหาโซฟาที่ราคาถูกอันนึงนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ gut gut คำนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ มันก็แปลว่าดีเนาะ ขั้นกว่าของมันก็จะเป็น besser ดีกว่า ดีที่สุดนะคะก็คือ am besten gut besser am besten เรามาดูตัวอย่างนะคะ Das finde ich gut. ฉันคิดว่ามันดีนะ หรือจะแปลว่าฉันชอบมันนะ ก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่สอง Ich komme um 17 Uhr. ฉันจะมาตอน5โมงเย็นนะ Gut โอเค ดีเลย ดีมาก Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า เห็นไหมคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ein gutes neues Jahr Ein gutes neues Jahr ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำอวยพรเนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ หรือ Guten Appetit Guten Appetit ทานอาหารให้อร่อยนะ เพลิดเพลินกับมื้ออาหารของคุณนะ ก็เหมือนกับในภาษาอังกฤษนะคะ Enjoy your meal ตัวอย่างต่อไปนะคะ Welches Bild gefällt dir besser? Welches Bild ก็คือภาพอันไหนเหรอ Gefällt ที่แปลว่าถูกใจ dir gefällt dir ถูกใจคุณ besser มากกว่ากัน ภาพไหนที่ถูกใจคุณมากกว่ากัน หรือคุณชอบภาพไหนมากกว่ากันคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปเนาะ Dieses Kleid finde ich am besten. Dieses Kleid finde ich am besten. ฉันคิดว่าชุดเนี้ยดีที่สุดเลย ฉันชอบชุดนี้มากที่สุดเลย คำศัพท์ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Haar คำแรกเลยนะคะ das Haar das Haar แปลว่าผม Plural ก็จะกลายเป็น Haare das Haar Haare แปลว่าผมนะคะ อย่างเช่น Sie hat lange Haare. Sie hat lange Haare ก็แปลว่าเธอมีผมที่ยาวนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำกริยาค่ะ haben haben ก็แปลว่ามีนะคะ เป็น verb haben ก็จะผันได้ต่อไปนี้ค่ะ haben hat hatte hat gehabt ตัวอย่างนะคะ Ich habe ein neues Auto. Ich habe ein neues Auto. ฉันมีรถยนต์คันใหม่อันหนึ่งนะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Hast du kurz Zeit? Hast du kurz Zeit? Hast du kurz Zeit? คุณมีเวลาสักครู่ไหมคะ คุณมีเวลาสักแป๊บไหมคะ Kurz ก็แปลว่าสั้นๆ แป๊บหนึ่งนะคะ นิดนึง อะไรประมาณนี้เนาะ คำศัพท์ต่อไปค่ะ das Hähnchen das Hähnchen ก็แปลว่าไก่นะคะ อย่างเช่น Ein Hähnchen mit Pommes bitte. ขอไก่แล้วก็มันฝรั่งทอดด้วยค่ะ Ein Hähnchen mit Pommes bitte. ขอไก่แล้วก็มันฝรั่งทอดด้วยค่ะ คำศัพท์ต่อไปค่ะ เป็นคำนามนะคะ Die Halle แปลว่าห้องโถง พอเป็น plural นะคะ เติม n ลงท้ายไปเลย ก็กลายเป็น Hallen die Halle Hallen แปลว่าห้องโถงนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Wir treffen uns in Halle B พวกเราพบกันที่ Hall B นะ เดี๋ยวพวกเราพบกันที่ห้องโถง B นะ หรือตัวอย่างที่สองนะคะ Wo ist die neue Sporthalle? Wo ist die neue Sporthalle? โรงยิมใหม่อยู่ที่ไหนคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะคำว่า Hallo แปลว่าสวัสดีค่ะ ก็จะเป็น Hallo Inge, wie geht's? สวัสดี Inge คุณเป็นยังไงบ้าง Wie geht's ก็แปลว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ der Hals der Hals แปลว่าคอ plural นะคะ ก็กลายเป็น Hälse der Hals Hälse แปลว่าคอ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ Mir tut der Hals weh ฉันเจ็บคอ ฉันรู้สึกเจ็บคอ คำกริยานะคะ ก็มาจาก wehtun wehtun คำนี้นะคะ จะมากับกรัม dative เสมอเลยนะคะ จากฉันเนี่ยก็กลายเป็น mir นะคะ เพราะมันเป็น dative เนาะ โอเค ก็จะกลายเป็น mir tut der Hals weh ประธานในประโยคนะคะ ก็คือคอ der Hals ดังนั้นนะคะคำกริยา wehtun ก็ต้องผันตาม der Hals Mir tut der Hals weh ฉันเจ็บคอจังเลย ตัวอย่างที่สองค่ะ Ich habe seit gestern Halsschmerzen. Ich habe ฉันมี Halsschmerzen ฉันมีอาการเจ็บคอ seit gestern ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ Ich habe seit gestern Halsschmerzen ฉันเจ็บคอมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วคำศัพท์ต่อไปค่ะ halten halten คำนี้นะคะก็จะแปลว่าหยุดหรือถือ halten แปลว่า stop หรือ hold นะคะ หยุดหรือถือ ก็จะผันได้ดังต่อไปนี้นะคะ halten hält hat gehalten halten hält hat gehalten มาดูตัวอย่างกันนะคะ Dieser Zug hält nicht in Rüdesheim. Dieser Zug รถไฟคันนี้ รถไฟขบวนนี้ hält nicht in Rüdesheim ก็ไม่หยุดที่ในเมือง Rüdesheim นะ เห็นไหมคะ ความหมายแรกเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับรถไฟหรือการเดินทางมันก็จะแปลว่าหยุดนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคด้วยเนาะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Kannst du mal kurz meine Jacke halten? Kannst du mal kurz meine Jacke halten? คุณช่วยถือเสื้อแจ็คเก็ตของฉันสักครู่ได้ไหม สักแป๊บได้ไหมคะ เห็นไหมคะคำว่า halten ก็จะแปลว่าหยุดหรือถือ คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Haltestelle die Haltestelle แปลว่าป้ายรถเมล์นะคะ หรือ bus station ถ้ามันเป็น plural นะคะ ก็เติม n ต่อท้ายได้เลย ก็กลายเป็น Haltestellen die Haltestelle Haltestellen ก็ป้ายรถเมล์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง An der nächsten Haltestelle müssen Sie aussteigen. An der nächsten Haltestelle ที่ป้ายถัดไปหรือป้ายข้างหน้านะ müssen Sie aussteigen คุณจำเป็นที่จะต้องลงนะคำกริยา aussteigen แปลว่าลงจากรถนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ der Hamburger der Hamburger ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Einen Hamburger ohne Salat bitte. ขอแฮมเบอร์เกอร์อันนึงค่ะ ไม่ใส่ผักสลัดหรือไม่ใส่ผักกาดนะ Hamburger without lettuce please. Einen Hamburger ohne Salat bitte. ขอแฮมเบอร์เกอร์อันนึงที่ไม่ใส่ผักสลัดหรือผักกาดค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Hand Hände die Hand Hände ก็แปลว่ามือนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Wasch dir bitte die Hände vor dem Essen. กรุณาล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะ กรุณาล้างมือของคุณก่อนทานข้าวนะ Wasch dir bitte die Hände vor dem Essen. คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Handtuch das Handtuch แปลว่าผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว เป็น plural นะคะ ก็จะกลายเป็น Handtücher das Handtuch Handtücher แปลว่าผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว อย่างเช่นตัวอย่าง Gibst du mir bitte ein frisches Handtuch? Gibst du mir bitte ein frisches Handtuch? ขอผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ให้ฉันได้ไหมคะ คุณสามารถให้ผ้าเช็ดตัวใหม่ฉันได้ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ โทรศัพท์มือถือก็คือ das Handy โทรศัพท์มือถือ das Handy หลายๆ เครื่องก็จะเป็น Handys โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น In der Schule bitte die Handys ausmachen. In der Schule ก็แปลว่าในโรงเรียนหรือที่โรงเรียนนะคะ Bitte ได้โปรดหรือกรุณา Die Handys ausmachen กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือที่โรงเรียนด้วยนะ Please turn off cell phones at school.
หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Kannst du mir bitte deine Handynummer geben? Kannst du mir bitte deine Handynummer geben? ขอเบอร์มือถือหน่อยได้ไหมคะ คุณสามารถให้เบอร์มือถือของคุณกับฉันได้ไหมคะ และคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้นะคะ hängen hängen ที่แปลว่าแขวนนะคะ hängen hängt hat gehangen หรือจะเป็น hat gehängt สองอันนี้มันมีความแตกต่างกันนะคะ จะใช้ hat gehangen หรือ hat gehängt ก็อยู่ที่ว่ามันเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ 1 Im Museum hängen moderne Bilder. Im Museum นะคะ ในพิพิธภัณฑ์อันนี้เนาะ hängen moderne Bilder ก็มีภาพวาดทันสมัยแขวนอยู่นะ ตัวอย่างที่ 2 Warum hast du das Bild noch nicht an die Wand gehängt? Warum hast du das Bild noch nicht an die Wand gehängt? ทำไมคุณยังไม่แขวนรูปภาพอันนี้ที่กำแพงนะ ตรงนี้นะคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย มันมีการเคลื่อนที่นะคะ hat gehängt hat gehängt ตรงนี้คำกริยาเนี่ยมันแปลว่าเอาไปแขวน มันมีการเคลื่อนที่ หลังคำบุพบท an ก็จะเป็น accusative ก็คือกรรมตรงนะคะ กลายเป็น an die Wand ที่กำแพง บนกำแพง ตัวอย่างที่ 3 นะคะ Das Bild von meiner Tochter hat im Wohnzimmer gehangen. Das Bild von meiner Tochter รูปภาพนะคะจากลูกสาวของฉัน hat im Wohnzimmer gehangen แขวนอยู่ที่ในห้องนั่งเล่น เห็นอะไรไหมคะ hat gehangen hat gehangen ตรงนี้ก็จะแปลว่าแขวนอยู่ ซึ่งมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะคะ มันอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นหลังคำบุพบทก็จะเป็น dative นะคะ ก็จะกลายเป็น im Wohnzimmer ดังนั้นนะคะ สรุปถ้าคำกริยาที่บอกว่าเอาไปแขวน เอาไปแขวนเวลาผันในรูปอดีตนะคะ จะกลายเป็น hat gehängt hat gehängt แต่ถ้ามันไม่ได้เคลื่อนที่อะไรเลยนะคะ แล้วหลังคำบุพบทเนี่ยก็จะเป็น dative นะคะ ก็จะผันได้เป็น hat gehangen hat gehangen.